รีวิวเซตเนื้อย่างของเชฟมาร์คนวดกระปูที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับ ปกติเขาบอกว่าเขาขาย สองพันห้าร้อย เลยนะ แต่ว่าตอนนี้ลดราคาเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ ราคานี้ยังนวดไม่ได้เลยนะครับ ในเซตประกอบไปด้วยนะครับ ข้าวผัดกะเพราคลุกท็อปปิ้งด้วยเนื้อพิคันย่านะครับ แล้วก็จะมี mac and cheese ลิ้นวัวย่างนะครับ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มนะฮะเซตผักย่างนะครับ แล้วก็จะมีซีซ่าสลัดนะครับส่วนไวน์นะครับของที่บ้านนะครับพี่มาร์คไม่ได้ส่งมาให้นะฮะ ลองที่ลิ้นก่อนเลย ตัวลิ้นเขานะครับหั่นมาชิ้นค่อนข้างใหญ่เลยนะ ปริมาณที่ให้มาก็เยอะมาก แต่ว่าชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย แต่ว่าพอกินเข้าไปคือนุ่มมาก ร้านเขาจะใช้เป็นเนื้อส่วนโคนนะ กินคือแบบนุ่มเลย อันนี้คือผมเห็นสายตาตากล้องแล้วต้องแบ่งให้เลย ดี นุ่มเด้งหอม จากปริมาณเนี้ยถ้าไปกินตามร้านสเต็กผมว่าต้องมีสี่ห้าร้อยแล้วนะ อร่อยจนแบบกินหมดในพริบตา ต่อมาลอง mac and cheese นะครับ ตัว mac and cheese นะครับจะเป็นเส้นมักกะโรนีคลุกกับชีสนะครับ มีความนัวๆชีสหอมๆ ก็จะมีเบคอนกรอบมาคอยตัดเลี่ยนนะฮะ อันนี้เห็นกล่องเล็กๆอย่างเงี้ยแต่ปริมาณค่อนข้างเยอะเลยนะ แค่สองเมนูแรกที่กินไปนะครับ ผมว่าก็น่าจะอิ่มแล้วนะครับ ถ้าเป็นคนปกติ อันนี้น่ากินมาก เป็นข้าวกะเพราคลุกแล้วท็อปปิ้งด้วยเนื้อพิคันย่านะฮะ ลองที่เนื้อก่อนเลย ตัวเนื้อเขานะครับ ถึงจะเย็นมาแล้วนะ แต่ว่าก็ยังนุ่มอยู่นะฮะ ปริมาณที่ให้มาก็เหมือนสเต็กเนื้อจานนึงเลย คือดีจริง เราไม่เก็บเนื้อไว้กินกับข้าวเลยกะเพราคลุกของเขานะครับ ผัดมาแบบกำลังดีมีความเผ็ดอ่อนๆนะครับ แล้วก็ไม่มันไม่เลี่ยนจนเกินไป หอมกะเพรานะครับ ตัวข้าวก็นุ่มกินง่ายเลย ในกะเพราเขาจะมีมันเนื้อเจียวอยู่ด้วยนะครับ เพิ่มความกรุบกรอบ ปริมาณกล่องนี้คนเดียวไม่น่าจะกินหมด หรือถ้ากินหมดก็จุกมากๆนะฮะ ใครอยากกินแบบนี้นะครับ Line at butcherfactory นะครับ บอกว่ามาจากเพจ The fadd หรือว่ามาจากโป้งปั้นนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ แค่นั้นนะครับ ทั้งเซตใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ ขนาดผมเป็นนักกินจุผมยังเริ่มจุกแล้วเนี่ยสลัดผักย่างนะครับ เอาเกวี่ใส่ลงไปในมันบด ชอบมันบดของ Butcherfactory มาก ดูดิเซตผักย่างเขานะครับก็จะมีมันฝรั่ง มีแอสพารากัส มีมะเขือเทศ แล้วมีกระเทียมนะฮะ มันบดของที่เนี่ยเนื้อจะออกเนียนนุ่มกินกับน้ำเกวี่นี่คือแบบกินง่ายมาก เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ผมไปที่ร้านเขาแล้วผมชอบมากนะฮะ ซีซ่าสลัดนะ มีขนมปังกระเทียมมาให้ ไอซีซ่าสลัดนะครับก็จะมีขนมปังกระเทียม มีเบคอนกรอบ มีไข่นกกระทานะครับ แล้วก็ชีสที่เขาคลุกมาคือแบบจัดเต็มมาก ตอนแรกผมคิดว่าเป็นแค่แบบสลัดผักธรรมดานะ แต่กินไปนี่อร่อยมากนะ เหมือนกินที่ร้านอาหารฝรั่งเลย ก็ประมาณนี้นะครับเซตเนื้อจากร้านเชฟมาร์คนวดกระปูนะครับ หรือว่าเชฟมาร์คแห่ง Butcherfactory นะครับ ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเลยนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบบาท เราให้ขนาดนี้คืออิ่มทั้งครอบครัวกินได้ สองสาม คนจริงๆ แล้วเนื้ออย่างดี ชนให้เชฟมาร์คหน่อย